เออครับเกี่ยวกับ
ไอ้สู้มันไปแล้วตุ้ย
ก็คือตาดีแท้ในใส
มันลงในเงานี่ไปเล็ด
โอ้ยจะไปแล้ว ไม่ใช่คือบอกมีดไม่
นี่โอ้ยใจนั่น ไปทางนั้นมันมัน มันลงในเงาติ้วดิ ลงในเงาติ้วดิไปเลยแหละ
มันเกี่ยมบอก
เยี่ยมจะได้กระป๋อมเขาเลย
สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า
อ่าเรากำลังจะไป
สวัสดีพี่น้องวันนี้เขาเปลี่ยนเมนูอาหารเขาจะไปหาของ
ของกระปอมกันวัน
ไป
กระป๋อม
นี้
หาของกระเป๋าจ้า
เงาไหนเห็นบ่
มานบุบมานเด็กกับสิหูจ้า
มันลงในเงานั่น พวกรู้
ผิวแห้งๆที่แหละ
บ่เห็นเด้อ
ลงในเงาอันใด
เงาตัวใด
เงาติ้วนี่
บ่แม่นมีหูข้าบ่
ได้ปะ
บ่เห็นเด้อเฮ้ย
เอา
มันให้ตู่
เอามันก็แห่แท้
ไม่ใช่เธอมันโลกหมองได้ไหมมันเต้นไปเลยบ่
บ่มันลงในเงานะ กระซ้อมอยู่คือว่าบ่ได้ไปใส่ โอ้ยมากะจี้ โอ้ย
เอาคันว่าแล่นก็แล่นตามนี่แต่ว่า
โอ้ย
อะไรมันอยู่ในตีนเจ้าบ่จักแม่เสี่ยว
พลัม
อืมบ่เห็นเสียงยองๆแงๆ
พี่โอ
ไปเลยบ่จะ
มาขจี
มันเขาบ่ได้เอาเชือกอีกเนาะ
กินไหม
กินไหมลีโอ
ไม่รู้กินไม่เป็น
ก็โบกเข้าไปแล้วก็ย่ำย่ำกิน
มาข้าวจี
ยังให้ไปอีบอก
โอ้บ่เห็นตีบ่เห็นเหี่ยว
กินว่าอ้ากินบ้าง
เขาสิลงจังใดเฮ้ย
กินไหม
ก็เล็บลงนี่แหละย่านแล่นเลยบอก
มันเป็นจั่งใด
เรียกกินให้บ้าง
บ่ เราบ่กล้ากิน
พี่เป็นยัง
ย้าน
เธอเธอ
ไม่ได้นะคะ
เขาสิลงทางนี้บ่
แล้วแต่
นึกว่าจะออก
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วเนาะ มันกระทุนน่ะได้บ่
ถ้ามาได้เก็บลูกไป
วันนี้ไป
เราไปของกระปอมกันนะพี่น้อง
วันนี้เราไปล่ากิ้งก่ากัน
สวัสดีจ้า
ไปล่ากิ้งก่าหรือว่ากะปลอม
วันนี้จะไปหาคอจ้า
เห็นแล้วตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ค่ะ
อือหือ
ผมไม่คือหรอ แสดงว่าจะท้อง
สาวกระโปรงแดง จะ
โคกานมันนี้
จะไป
มาที่กาดมันที่กาดมาใส่กระโปรงแดง
ล่ากิ้งก่านะวันนี้ว่าจะหมานบอ
ที่กาด
ว่าสิหมานบอวันนี้ มันสิอยู่ตามหลักหัวเนาะแม่เสี่ยว
เออ เข้าไปนะเขานะเขาเห็นโตมันจะคอยนะใส่ไล่ให้มันแรงแต่จะเห็น
โอ้ย
นี่เดี๋ยวเฮ้ยเขาไม่ใช่แรง
เจ้าเสมันแลนเข้ากระโปรงเจ้าบ่
เยอะไปเลยแดงคนนั่งก็เราคอยนะ
เจ้าเสมันแลนเข้าผ้าถุง เอ้ย ใส่กับไอ้นั่นสินการเจ้าบ่
ฉันคือมาเชื่อไม่ต่างหมดแดง
บ่เด้อ มื้อนี้มาหากระปอมบ่ต้องซื้อไม้สาวไม้แหย่ได
ห้อยบ่แม่นมันสิมาเต็มอยู่บ่
เราก็จะเลาะตาม ตามริมป่า
ผมพ้นโต๊ะคนหนึ่งนำทั้งหลาย
ตามริมรั้วน่ะ
ของไม้ที่โต๊ะแล้วเขาเห็นเยอะ ที่ต้องไปก้นเนี่ยนะก็ถึงนะ
ได้ยินอุ้ย ได้ยินแต่เสียงมันแล่นอยู่กบเกียก
โอ้ยมีจักกลุ่มบ้านนี้ โอ้ย
โพูนกกกุ้งข้างหน้า
นี่นะก้นนี่แหละพี่เลิก
เออนี่ เอ้ยไม่เซียวร้ายได
ข้าหลอดเฮา
ร้ายได้ไม่เซียว
ใช่ก็สิบ่
ขี่กระโตกน่ะ อืมร้ายอยู่ไหน
อืมลายอยู่เนาะ
อืม
มาแล้วก็จะสิมาเอาปะ
อืม ไม่เซียวเจอแล้ว ไม่เซียวเจอกระป๋อมแล้ว กำลังสิไปคลอง
มาคอยสิขาวเฮ้ย คอยสิเข้าไปท้ายใกล้ๆ
ไม่เซียวอย่าพึ่งไป
เอามา เอา
โอ้ยอย่ามาเด้อพุบเธอดิกับเฮียเด้อ
เออ กูก็เงืดอยู่คันว่าสันมันสิเฮียตะกี้คือแขกอยู่บ้างนี่
ไม่ใส่
เอา เอาคือสิเฮีย มันหมู่ปะจักเลย
เธอเห็นมันไปทางใด
นี่เห็นแขกๆมานะนี่นี่
ไม่ได้เข้าหู้บ่ เฮ้ย
ว้าวแนมอยู่บ่ได้คาดสายตาก็
ไม่ได้เข้าหู้ตัวนี้บ่
มีบ่ อีหยัง
เอานี่หู้บ่ คันเข้าหู้ก็ให้มันเต้นเข้าแล้ววะ
อีหยัง
ยอกยอกอยู่เนาะ
นี่ว่าแค่แขกอยู่นี่ก็บ่ได้แคดสายตา
นี่นี่เลย นี่ ไม่ใช่ฮะมาต้องหักคามันเนาะ เอาน้องมัน
นี่นั่นนี่เป็ดตะมี
ไม่เจอ ไม่โตมันเยอะ
ไปแล้วบ่ น่ะเสียงกระโดดช็อตแชทช็อตแชทอยู่เฮ้ย เออมันคล้องบ่อยู่เนาะ
มันเชือกไงแต่เชือกน้อยนะมันสิฮีดเขากว่านี้เนาะ
เออสองตัวละมันมันมันนี่
เขาสิ
มันพอมาเมมเมื่อเด้อวันนี้
เขาสิเฮ็ดเชือกใหม่ก่อนเด้อ
แล้วออกนอกบ่
เธอบอกนอกเธอก็ไปออกสักพุ่นออกมาพี่แล้วนะ
นะ ไปออกนอกออกนอก
ตอบลงมา
มันโตนช็อตเลยเฮ้ยวางนี่นะกะ อือ อยู่แถวขั้นหัวนะ แต่ว่ามันอยากโคกนี่แหละ มันโตนลงดินแล้วบ่อยากเห็นมันแล้วเนาะมันรักอะไร
เออมันอยู่ซื่อๆเปลี่ยนสีใหม่ โอ้ยไปคอมากันแดดตัวมาไข่เขา
เขาต้องย่างค่อยๆ
มันก็ปอกงานนะมันให้อยู่โคกแปลน
อุ้ยอยากจะไปกิน เขาจะไปแกงเห็ดนางรมเขาอยากกินแกงเห็ดนางรม
เฮ็ดลมเลยสิ นางฟ้า โอ้ยพอจะเก็บมามันก็เหี่ยวหมดเลย ออกทางนั้นบ่เฮ้ย ทางไหนมันเป็นแปลนที่มันมีลักหัวแบบอันนั้นนะมันอยู่
เชือกมันใหญ่นะมันก็ยี่ตอนนี้นะขับไปมันบอกที่
เฮ็ดใหม่แล้วค่ะ
เขาชีวิตใหม่เลย เลาะหัวตอนนั้นไปบ่ดูเลาะทุ่งหน้า หรืออะไรอ่ะกระโปรงขุบปบ
จัก
ไม่เกี่ยว บอก เฮ้ยออกบ่เท่ากระโปรงขุบปบบ่
แล้วแต่มันจะได้ไหม
โอ้ยจะเถอะ
มาเด้อมาเด้อออกมาเด้อ
เราโอ้ยสีเลือดหัว ระวังนะจ๊ะ ระวัง
ไม่ได้ ฝากแน่
เวลาอยากคอกระเป๋าแล้วมันเป็นยังเป็นการที่แบบนี้
ห่วยมันกดดันยันมันบ่เข้า
ไม่อะไรครับ
หรือมองคอย
นี่เยียบนี่หัวนี่นี่นี่เออยี่
แล้วแต่เธอจะพาไปนะ
มาไปทางนี้ ห้าห้องเต็มตามหัวตามแปดเนาะ
อืม มันจังเลี้ยวเห็น
เป็นในห้องแต่ว่าได้คิดเอา
<laughs> แล้วเพื่อนออกมาแล้วบ่
อืม
โอ้ค่อยมีชื่อแล้วมันจุบตั้งโทรศัพท์มัน
เห็นเห็นแต่หมองเขาขุดหอย
อืม โทรศัพท์ยักษ์ที่ผ่านนะของคนมีชื่อนะมีจุบแล้ว
ยังนะ
โทรศัพท์งานวะ
โทรศัพท์
ฉันคนมีชื่อนะมันจุบแล้ว
ตามหัวนะนี่เป็นตามีเฮ้ย
เจ้าซื้อเนาะ
แต่คนมีชื่อเงินหมดนะวะ เงินนะเขาคนจงไว้นะ
บอเจ้า เจ้าก็ว่างเงินให้ข่อยครึ่งหนึงก่อนเจ้าเลื่อนเงินออกจากเนาะเจ้าได้เงินมาจากไหนข่อยมาเลยที
โอ้ย
ทำไมก็ถือไว้หันละ
เข้าใจยัง
เพิ่นผู้จะขายนี่ก็
หรือว่าเจ้าเจ้าจะเอาเงินแบบเงินเงินสดแบบครบเลยมาวางให้ข่อยเลยบ่ ฮะ
ให้กันนั่นแหละ
เช้าเช้ามาเจ้าจะไปส่งเสื้อ เจ้าจะไปลงคาลม เลี้ยวไปสงอกสะแงก
ขอให้เจ้าผ่อนไปเรื่อยๆข่อยบ่ได้แม่นว่าข่อยจะให้เจ้าไปเอาเงินมาวางให้ข่อยเบิดโลดจังซี้นะ เจ้าผ่อนข่อยไปเรื่อยๆเอามาแหม เอาแหม ข่อยให้เจ้าโลดโทรศัพท์มื้อนี้ ข่อยลบรูปลบหยังถิ่ม
เดือน ตอนนี้นะห้าร้อยต่อไปก็ห้าร้อยห้าร้อย
ห่วยใหม่ๆมันก็ต้องสักพันห้าแต่ว่า เว้าหรือว่าว่างหาโลไอ้นี้ บ่เอาเด้ ลบลบลบอีกตัวหนึ่ง อุ้ยแล่นขึ้นแล้ว ลบ อุ้ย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 คือขึ้นสูงแท้บัดนี้ อุ้ย
แต่แม่นมึงบ่ได้คือ
อันนี้ขนกนี่ ต้นมะย่อมนะ
โต๊ะ
อันนกนะ
โต๊ะ โต๊ะ
มันมองที่ผมไม่เห็นเนาะ
โอ้หนูก็คุณเต็มขนาดจะบ่เอา
นี่นี่
ไหน
เอานี่นี่เอานั่นง้ออยู่นั่น
นี่นี่ เจ้าป่าเดียวก็ตายแล้วเนี่ยเราเริ่มยิงให้มัน
อันไหนบอ
นั่นง้ออยู่นั่น ไปยิง
มาซื้อ
นี่คือเป็นได้
แล้วบางวันหัวควันเอะเอะ
มันห้องใส่เจ้ามันหัวเจ้าแล้วยับเข้าไปใกล้ๆรถ โอ้ยบอกว่ายับเข้าไป
โอ้ย
บ่ได้คือนะ อย่าเว้า น้องมันสิดอนดอนมาตำหน้าผากเจ้าของ
ตับจะมาผลมาไฟ
หาลูกกิน
ควายแล้วสิตื่น
นี่เอ๊ะ
ควายเกตบ่
เจ๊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 
นี่นี่นี่กระป๋อมนะเฮ้ย ในคอนนั่น
เจ๊จะมัน
อีน้อยไวๆแน่
อันนี้
ยังไม่แล้วบ่
อาชีพมีดัง
เมเซียวตัวใหญ่อีหลีไว้ไว้
ใหญ่ยังสำคัญนั่นแหละ
นี่ซ้ำนี่
อย่ายิงมันสิมุน
จ้านี่โอ้เจ้านั่น
ใช้ได้ใช้แล้วแล้ว
ไหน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 สิไปเลยนะไปเลยเด้เร็วโอ้ย
ยังเข้าโกน
มันเข้าโกนแล้วเนี่ย
เมเซียวมาเขย่าเฮา
มันโกนนะพวกมันหอบ นี่โอ้ยทำไมแล้วด้วยเห็นหางมันตะกี้นี่นี่
เอาอันนี้ออกเพิ่งเฮ้ยลบก่อนเจ้านะ เดี๋ยวก็สิเขย่าเด้อ
หาหมูคานหมูคานอยู่นี่
มันเห็นแล้วมันเป็นไปใช่เลย
เห็นบ่
อยู่ จับสีกดูเฮ้ย
แม่นเฮาว่าเฮาต้องขีด
จับสีกสองคน ไป
มันลูกกระจนปุกออก นี่แต่ตอนเขาสิคลองแล้วมันจะบอกนี่นี่
เฮาบ่ได้ถือผ้ามานำเนาะ <laughs>
เฮ้ยแนมได้สิแง่เด้อ
เออ
แนมเด้อไหม ไปทางเธอเลยว่าเป็นบ่เฮ้ย พูดออกไปทางเธอเห็นอยู่
เอ้ยนี่นี่เห็นหัวมันแล้วนี่ อ่ะ มามามา นี่หัวมันพอว่าอยู่นี่
ไปใส่เฮ้ย
นี่ นั่นนั่นนั่นพอกวักวักวักอยู่นั่น
ไม่ใส่
นั่น
เฮ้ยแล้ว
แน่ไปอีกแล้ว
โอ้ย สิบแง่เด้อเบิ้ง
<laughs> มันเล่นเข้าอีกแล้ว แน่แน่แน่มันเล่น นั่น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  ลีโอเอ้ย ลีโอเอ้ย ลีโอเออ
กระผมกล้าเลยเฮ้ย
สองตัวเฮ้ยสองตัว
กล้าไหน
เออตัวนึงข้อแดงนี่อยู่น้ำกันนี่ กอมก้ากันยังน้อย อุ้ยสองตัวกับปอมก้าน้อย
โอ้ยมันจะไปสั้นแค่มือ
โอ้ย เนี่ยมันติดเต้นไปเลยตัวตัวข้อแดงนั่นคืองานนั่นเลย เอาข้อแดงก่อนเถอะ โอ้ยจะเป็นมึงแห่เนาะ กลับ กลับ เออ ยังยังมักก้าป่ะนี่
เฮ้ยเอ้ยมันถึกก็ถึกแอวมันเฮ้ย
<laughs> หักขามาได้เด้อยังกระป๋อมก้าป่ะนี่ กระป๋อมก้ากับกระป๋อมข้าวแดงคืออยู่น้ำกัน
อยู่ในใจตกการนะเฮ้ย
เด้ยังอยู่บังเก้านั่น
เออ
ตัวเนี้ยเบียนมาทางน้องไม้นี่
เอาไหมเอา เอาหักขามัน จับมันดีเด้อ
อืม สามตัวแล้วค่ะ
ไหนเฮ้ยไหน
เฮ้ยตัวเมียนมาทางน้องไม้นี่เด้นะ
เออ
โอ้
โอ้ยไปใช่เฮ้ย
ย เบียนมาหน่อยนึง
พี่ทางพี่ทางพี่
กลับ กลับ กลับ
<laughs>
โอ้ย
แม่เสี่ยวกับป้อมตัวนี้ก็ขายมันอดเขา
เข้าละ โอ้ยบ่เถิก
โอ้ยมันเบียดมาทางพุ่น
โอ้ ย
มือนี่กับป้า
มือก็สั่นเลยอยู่ ตัวหนึ่งอยู่นี่
กับเอ้ย
แม่เสี่ยว
มันหมูบลงเฮ้ย
เริ่มตาแท้
เอามานี่แม่เสี่ยวเอามาให้ข่อยทำขี้ก็ได้มา
<laughs>
มันเอียงหัวมันไปถึงก้อนบานนึง
เออเออเออเข้าเข้าเออ
ดึง ดึง
ดึงดึ
ดึงโอ้ย
ง <laughs>
ยังคอกระป๋องมีแต่ถืออยู่เอว
ยี่ได้ใช้เอามาเบิ่ง
เฮ้ยกระป๋องกามยังน้อยน้องคันตัวใหญ่นะ
เออน้อยกับตัวแม่มันนะเฮ้ยกระป๋อมตัวแม่
เมียไข่ได้เมเซียว
ว้ายน้อยไปดีกับใครบอกพอเชียว
ยังบ่ทัน
อืม
หูใดก็ตกลงหัวสักตีนหัว
ไข่ดอก อุ้ยสองต้นเดียวได้สองตัวค่ะเลิศ
จ้า
ได้สี่ตัวแล้วนะคะ
ตัวนี้กระป๋องกาแต่มันยังไม่โตเอาไม้หาเด้อ
ห้าห้าห้าเดียวไหน
ไปไปหาต่อ
ห้ากันมือละร้อย
เขาว่าให้กับผ้ากระป๋อมทิวบอกพอเชียว
อืม
เจ้าสิผ้าอยู่กระป๋อมทิว
กระป๋อมทิว
กับป้อมทิว
ทิวให้เจ้าพังพังโย
อืม
ฟัง
เจ็บไหน
แนวใด
อ้าวเอาไปใส่หูแล้วมันขาบกลับใส่
<laughs> เห็นหรือวะ
มันงามไปติ้วนี่เฮ้ย
เอาติ้วบ่
เห็นปอทางขางเธอนะ
มันขึ้นสูงสำไรแล้ว
มันลงในเงา
ในเงาบ่
ตัวเงาไม่ติ้วเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นขึ้นเลยเฮ้ยนั่น
ทางได้เฮ้ย
ข้างตัวนั้นเนี่ยมาข้างเองแล้ว ตัวใหญ่
มันสูงสำใด
บ่สูงนี่อยู่ว่างามนี่
เอาบ่มันหัวใหญ่นะไม่ใช่
เอาโลด นี่
เออนี่ร้อยนี่ซ้ำ ซ้ำไก่กันมาให้เลย
ถ่ายไปใส่ตกกระป๋องบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แล้วมันเป็นนี้กันนะ
เขาแล้วเฮ้ย
โอ้ยมันเป็นนี้
มือจอนสั้นไม่เสียว
โน่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เสียวดึงมา
กำลังกำลังกำลัง
เออ
เด้ อ้า ไอ้พี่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 แน่พี่
โอ้ยมันเสร็จแล้ว
แน่คือต้นตะไคร้เลย
ลงใจเฮ้ย
นี่คือต้นตะไคร้แล้วนั่น
นั่นเหรอเดี๋ยวขอเขาย้อนนั่นเลย
มันโตน้อยไรเนาะ
อืม
ไม่เสียวตั้ง
ลงไหนเฮ้ย
พี่พี่พี่มาพี่ละ
เดี๋ยวแล้วนี่นั่นละ
นั่นนั่นไปหามึงแล้วไปงาขึ้นห้องมึงแล้วผู้
หน้าพี่บอ
เออผู้ขึ้นฮอตไปฮอตปลายเลย
ไม่ใช่
โอ้ฮอตปลายเลย มึงมึงมันแล่นลงเงาในคอน
โกรธเฮ้ย
โกนบ่ โอ้ยสิได้บ่คันโกนเลย
มีหูอีกแล้วบ่ได้เดี๋ยวเฮ้ย
อ้างเด้
ลงหมองไหน
ลงในเงาแล้วในโกนแล้ว
มันมีเฮ้ยบ่ได้หู
ไงไม่เสียว
นี่ในกกจิกนี่เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยผิวปากเนี่ยทีละ
อยู่ข้างมึงนั่นแล้วนั่น
บ่มีไผผิวปากเลย เห็นบ่ไม่เสียว ไม่เสียวให้ได้เลยตัวนี้
อย่าปากเจ้านั่น
โอ้
อ้า
ยไม่เสียว
ย โอ้ยมันขึ้นแล้วบูฮอตป่ายเลยห้ามึง้
โอ ยมันเด้เด้เด้
แม่นว่า
เอามัน
ขึ้นไล่ไปเดียว
อุ้ยมันมีสองโตบ่
เดียวไป
ไม่เสียวไม่เสียวเห็นบ่เด้
โอ้ยมันลงโกรธแล้วเฮ้ย
โอ้ยกดเลิกบ่
เข้าโกรธเลยเห็นอยู่เห็นอยู่ข่าวบ่ได้พอเจียว
นางขึ้นไปน้ำเลยนะคะ
กดตื่นอยู่จังให้
โอ้ยกระป๋อมละลายอยู่มันหักนอกมันแน่
แน่เนาะ
เอานางสินการน้ำขึ้นไปบัดนี้ เขาโกนโกนจะเลิกใครอยู่เนาะ
น่าขึ้นไปดมก่อน
ปลาตัวใหญ่หรือตัวนี้
<laughs> กระป๋อมไม่ใคร
กระเพาะแม่ไข่
เด้อ
นี่กระเพาะแม่ไข่
นั่นคือไปดมบ่ก่อน
<laughs> ฮีมึงอ้อเด้อ
เห็นว่าไม่เสียวแล้วมันเข้าในก้นแล้วไม่เสียว
โอ้ยเนาะเจ้าเฮ้ย ถ้าแต่เก่าเข้ามาอยู่ในโกนแล้วกระป๋อมอันนี้มันจะมีสองโตได้
บอค่ะมันหมูบเลยนี่แต่กามันบ่เต้นเลยพัดเด้คือไปสิข้องพัดเต้น
อืม
นี่นะอยู่บักน้ำมันอยู่
เขาคือบ่ถือผ้ามานำพอได้พันเนาะ
เห็นว่าไม่เสียว
เดี๋ยวก่อนไปเบิ่ง
มันเปลี่ยนสี
เฮ้ยจับหักงามันโลดเฮ้ย <laughs> โอ้กูยากนะผ้าสลงมึงเด้
โอ้ยเสียดาย
เลิกบ่โกนนะ
บ่เห็นหดผมมันเฮ้ย
บ่เห็นหดคน
บ่เห็นบ่แม่เสี่ยว
มันคือบ่เอาแย่เอาไม้ขึ้นแย่
บ่เห็นอีหลีบ่
เชื่อไหมมันแย่ดู
อืม โอ้ยเสียดายได้กระป๋อมตัวมันขาวมันโกนตัวนี้นะกระบอกง่ายได้กระป๋อมข้าวแดงนะ
แม่นตัวบักใหญ่นั่นเด้อ
อืมบ่ลายจะเห็นเลี้ยวเห็นผมมันยังไข่ได้
<laughs> ดึงเอาเนาะ
เห็นสองสามโตบ่ได้นี่โอ้ย
โอ้มันสิแย่ได้บ่เฮ้ย
อีอย่า
เห็นบ่
อย่าปูที่กองเพลเลย
พวกอังเด้ พอเซียวเห็นอีกแล้วพอเซียว พอเซียวเห็นอีกแล้ว ผิวบ่เป็นแบบว่า ตัวใหญ่เยอะ
โอ้ยใบเดียวเฮ้ย
เข้าโกนแล้ว
เห็นแล้วเขาขึ้นฮอนงามแล้วเฮ้ย
ไม่เชื่อ
ขึ้นฮอนงามตัวนี้เห็นอยู่นี่ นี่
<laughs> เบาะมันแน่เยอะมันโดด
เดินเดินเฮ้ยขึ้นไปจะเฮ็ดตายนี่
<laughs> ขึ้นไป ให้มันอยู่เด้อเด้อ
อืม
โอ้ไปเอา
แล้วเร็ว เร็ว สี่โตห้าโต
ถ้ามันขึ้นไปแล้วกันเฮาเห็นมันก็ได้อยู่นี่เนี่ยอันนี้มันเข้ากูเนาะ
อ่ะ
อืม
นะโอ้แต่ใหญ่เติบอยู่ได้ซ้ำนี่พอดี
โอ้คาเมนแฮนได้หดแปดโตเลย
จับหักขาสิลูกเล่นอย่างนั้นแหละ
หักขายังไง
หักอย่างนี้ไง
ก็ปลดออกอย่างนี้ไงเนี่ย
อืมเหมือนน้องหมายน่ะ
นี่ เนี่ย
กี่ตัวแล้วน้องหมาย
ห้าตัวตอนนี้
ห้าตัวกระป๋อมาลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่ทันมันเข่าโกนขึ้นสูงพร้อม
ไปเลาะตามที่ตามที่
ห้าตัวผ่านไป
เคยทางไง
ผัดไปทิ่มของอยู่ไสอีกแล้ว
ห้องโดยเจ้านะจะอุ้งอ้างทางใจ
กูเมื่อยเด้นะ กูไม่กลับไปเด้อซุ
เออต้องหายเราเป็น
กูบ่กลับไปเด้อกูเมื่อยเด้
เออหนังเอาผมแล้วมือเจ๊
พาเฮ็ดของเฮียก็บ่ฮู้เมื่อก็โพดว่าน้องไม้แหละได้ <laughs> หมดกันค่ะ
กระป๋องกล้ากับพ่อเห็นจะไปใช่
ของเฮียพี่น้องเอ้ยของเฮียก็บ่ฮู้เมื่อ กระป๋อมไปเบิดค่ะ <laughs> อู้ย
โตไปนะมันอยู่ในไกลของนะแล้วกายนั้นไล่ห้ากับเห็น
โยมันมีตัวบ่ได้หักขาหักว่ะ
เนาะ มันมาห้าข้ามากระป๋องกล้ากับบ่เห็น
โอ้ย แต่แม่นศาสตร์ยังให้ถืออยู่บ่
เลิกแต่กระป๋องก็แดกช่องอัน ก็ได้มาพักใส่แอวไว้ซะเนาะ
เอามาถือเอาเองซิ ทุกอย่างทางใจนะน้องสาว
ไม่ใช่ไปเขาใช่เลย
พูน
เมยเด้ ช่องเธอแล้วครั้งที่ช่องแล้วของเฮียนะ
<laughs> ของเฮียก็บ่ฮู้เมื่อ
มอวิลี
โอ้ยมันกำลังว่าสิได้พ่อก้อยก็ได้
ฟ้าว่าสิได้พ่อ
นับกันอยู่ว่าได้หาหกตัวเลย
ถ้าแม่นบ่ทันได้กระป๋องได้หันว่าสิไปได้อยู่หม่องอื่นได้เพื่อสิได้มาขอเห็นได้
อ่ะ <laughs> อู้ อ่อนอุ้ยตัวอยู่อุ้ยงามเลย เก็บเอาเก็บเอา ไปใส่ก้อยกระป๋อมสองโต
เจแม่นน้องไม้ ไอ้
แล้วซับแล้วซองโต้ในของผมมันเฮียเลยสามโต้
บ่ได้กินซ้ำอุตส่าห์ได้กระป๋อมจักโตทั้งหมดน่ะนะ
เด้น่ะเออเนี่ย ห้าอะไร
ห้าโตกะก้อยกินอิ่มเลยดิ
เออเหลือสองตัวจ้อย
เออ อุตส่าห์ว่าสิเมื่อเมื่อปิ้งแล้วก็ตำ
หมดกันค่ะ
แรงเขาจังไปเยื่องเอา เป็นยังไงอาการกับของเฮีย อุตส่าห์บ่แม่นบ่ได้เด้อีกระป๋อมพี่น้อง
มันยังเมาค้างอยู่บ่
กระป๋อมมาได้แต่ว่าพี่ไม้ไปเดินถือกับของ
<laughs> มันเป็นนั่นเรื่องความรู้สึกมันไม่มีความรู้สึกเลยบ่
ย่าย่าไปแล้วมัน เจ้ามันอ้อตัวเหลือมัน
ซ้ายมันลุดบ่
กสิแม่กระดาใช้มันพูดดี
ให้มันรุดนะเรา แล้วก็
ซ้ายมันลุดกับข้องเฮลงไปใต้ตีนกันไม่หุมมือ
มันกระตุกต่ำกระน่องกระแน่งก็มีเรื่องมือมันกระดังปลุกแล้วเนาะข้อบางไง
เขาไม่คิดว่ามันสิเฮมัน
ได้ตั้งเจ็ดโต
หมดกันเลยพี่น้อง
ห้าโต
เออได้ตั้งหาโตกับอิ่มเลยเขาก่อยฮะ อืม
ไม่อิ่มหนึ่งผลแล้ว
อืม
ลอย
งางทางใจลอย
ลอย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 
ลอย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 
ลอยพี่น้องเอ้ย
สองข้างแล้วนะข้องเหียนี่ได้
เมื่อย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 
เอาเป็นว่าคลิปนี้
นำมานี่สองข้างแล้วนะ
เมื่อยเปล่านะคะ เดี๋ยวคันเฮายังมายอมแพ้มาแล้วเขาจังไปเยื้องคันเฮาบริเมือนะคะพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน
จ้า มื้อแรกต้องได้ไปเยี่ยงอยู่แล้ว
<laughs> น้องไม้ของเฮียบ่ฮู้เมื่อจ้าไปแล้วจ้า
จ้า
สงสัยยังเมาค้างแต่เมื่อวาน